จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณดันวาร์ปกลับไปเจอโลกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง 65 ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 65 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หลายร้อยล้านปีก่อนที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะถือกำเนิด บนจักรวาลอันไร้ซึ่งขอบเขต ณ ดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่าโซมาลิส ได้มีสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับมนุษย์อาศัยอยู่ มิวหรือพระเอกของเรื่องเขาคือหนึ่งในนักบินอวกาศของดาวดวงนี้ มิวกำลังใช้เวลาร่วมกับภรรยาและลูกสาวของเขาอย่างมีความสุข โดยอีกไม่กี่วันเขานั้นจะต้องออกเดินทางไปทำภารกิจขนส่งที่อาจใช้เวลาเดินทางนานถึง2 ปี ซึ่งทีแรกมิวเนี่ยก็ไม่อยากจะรับงานนี้สักเท่าไหร่ แต่เนื่องจากว่ามิวนั้นต้องการจะนำเงินไปรักษาลูกสาวที่กำลังป่วย เขาจึงไม่มีทางเลือก ในวันนั้นมิวได้สอนวิธีในการผิวปากด้วยมือให้กับลูกสาว ก่อนที่เขาจะตัดสินใจบอกกับเธอ ว่าเขาจะออกเดินทางไปทำงานและอาจจะไม่ได้กลับมาเจอหน้าเธอและแม่อีกสักพักใหญ่ๆ ซึ่งลูกสาวของมิวก็เข้าใจพ่อของเธอดี มิวต้องไปเพราะความจำเป็นต้องหาเงินไปรักษาเธอ ต่อมามิวเนี่ยจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อทำภารกิจขนส่งผู้โดยสารไปยังดาวอีกดวง โดยมิวเป็นนักบินอวกาศเพียงคนเดียวในการทำภารกิจครั้งนี้ วันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปหลายเดือน การเดินทางของเขาเหมือนจะราบรื่น จนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆยานของเขาก็ได้พบกับเหล่าอุกกาบาตมากมายนับไม่ถ้วนที่โผล่มาแบบไม่คาดคิด อุกกาบาตเหล่านั้นได้พุ่งชนยานของมิวจนได้รับความเสียหาย ตอนนี้มิวเลยจำเป็นต้องบังคับยานของเขาให้รอดพ้นจากอุกกาบาตเหล่านั้นไปให้ได้ แต่ดูท่าว่ามันเนี่ยจะมีจำนวนมากเกินไป มิวจึงเกิดสูญเสียการควบคุม จนยานของเขาได้บินร่วงตกลงมายังดาวดวงหนึ่ง หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาอีกที มิวก็พบว่าเขานั้นสามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อกี้มาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ทว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน มิวถูกเศษเหล็กจากยานกระเด็นมาปักเข้าที่ช่องท้องของเขา ซึ่งหากเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง มิวเนี่ยต้องเสียเลือดตายแน่ เขาจึงพยายามตะเกียกตะกายเดินไปหาอุปกรณ์ทำแผล ซึ่งวิทยาการของเผ่าพันธุ์เขาเนี่ยก็ดูล้ำเอามากๆ มิวได้นำอุปกรณ์บางอย่างมาพ่นใส่บาดแผลของเขา ทำให้บาดแผลเหล่านั้นเกิดแข็งตัวอย่างรวดเร็ว เขาเลยสามารถห้ามเลือดได้ ต่อมามิวจึงรีบไปสวมชุดอวกาศ เพื่อออกไปตรวจสอบว่ายานของเขาได้รับความเสียหายมากน้อยแค่ไหน ซึ่งดูเหมือนว่าแคปซูลของเหล่าลูกเรือที่มิวพาโดยสารมานั้น จะได้ปลิวหายจนไม่เหลือใครเลยสักคน เขาเนี่ยจึงรีบไปหยิบปืน ก่อนที่จะรีบวิ่งออกไปสำรวจบนดาวที่เขาบินตกลงมา ว่ามันคือดาวอะไรกันแน่ โดยเขาได้เดินออกมาเห็นร่างของเหล่าลูกเรือที่นอนเสียชีวิตอยู่ภายนอกของยาน นั่นจึงทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครรอดชีวิตเลยสักคน เล่นเอามิวเนี่ยเข่าอ่อนจนแทบทรุดเลยครับ ต่อมาเขาจึงพยายามส่งข้อความขอความช่วยเหลือกลับไปยังดาว ตอนนี้มิวตกลงมายังดาวที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน แถมยานของเขาก็พังจนหักเป็นสองเสี่ยง แต่โชคดีที่บนดาวดวงนี้มันยังมีอากาศที่สามารถใช้หายใจได้ มิวเนี่ยจึงทำได้แค่เพียงรอความช่วยเหลือเท่านั้น แต่ทว่าในตอนนั้นเอง จู่ๆก็ได้มีสัญญาณระบุว่ามีแคปซูลเครื่องหนึ่งที่ยังทำงานอยู่ และมันก็ตกอยู่ไม่ไกลจากตัวยานของมิว เขาเลยตัดสินใจรีบไปสำรวจแคปซูลนั่นทันที ซึ่งพอไปถึงมิวเนี่ยก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าผู้โดยสารคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ และน่าจะเป็นผู้โดยสารเพียงคนเดียวที่เหลือรอด มิวจึงรีบพาผู้โดยสารคนนั้นกลับไปที่ยาน แต่แล้วก็ได้มีสิ่งที่ทำให้มิวต้องช็อกตกใจไปมากกว่าเดิม นั่นคือรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เขาได้เห็น มันคือรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่บนดาวดวงนี้ จากนั้นหนังก็จะเผยให้เราได้รู้ครับ ว่าดาวดวงที่มิวบังเอิญตกลงมาก็คือโลกของเรานั่นเอง มันคือโลกเมื่อ 65 ล้านปีก่อน เช้าวันต่อมา มิวจึงพยายามใช้ยานสแกนหาอีกส่วนของยานที่พังหายไป แต่สุดท้ายเขานั้นก็ไม่พบตำแหน่ง ต่อมามิวจึงเริ่มเดินออกไปสำรวจดาวดวงนั้น ซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามระวังตัวเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อคืนเขาเพิ่งจะพบรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่เขาไม่เคยรู้จัก มิวเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ไปเจอกับโครงกระดูกขนาดยักษ์ ซึ่งดูท่าว่ามันจะเป็นซากของไดโนเสาร์นั่นเองครับ แถวนั้นได้มีน้ำพุร้อนพุ่งออกมาจากพื้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่มิวไม่เคยพบเห็นมาก่อน ในตอนนั้นเอง สายตาของมิวก็ได้เหลือบไปเห็นแสงสะท้อนของบางอย่างจากระยะไกล โดยพอมิวใช้เครื่องสแกนเช็คดู เขาเนี่ยก็รู้ว่าตำแหน่งตรงนั้นมันมีชิ้นส่วนยานของเขาตกอยู่ แถมภายในนั้นก็มีแคปซูลที่ใช้หลบหนีด้วย ซึ่งมันอยู่ห่างออกไปจากตำแหน่งที่เขาอยู่ประมาณ 50 กิโลเมตร มิวจึงพยายามมองออกไปหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุด แต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีลูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งโผล่มาเล่นงานเขา โดยมันพยายามจะเข้ามาทำร้ายมิวเพื่อหวังจับเขากินเป็นอาหาร แต่แน่นอนว่าไดโนเสาร์ตัวแค่นั้นมันจะไปสู้อดีตหัวหน้าทีมสำรวจอย่างมิวของเราได้ยังไง มิวได้ใช้ปืนหวดเจ้าไดโนตัวเล็กจนมันแน่นิ่งไป ต่อมาในระหว่างที่มิวกำลังจะเดินกลับไปที่ยาน เขาเนี่ยก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเนี่ยคือคนที่อยู่ในแคปซูลที่มิวช่วยเหลือกลับมาเมื่อวานนั่นเองครับ เด็กสาวรีบวิ่งหนีมิวทำให้มิวต้องรีบวิ่งไล่ตามเธอไป จนกระทั่งทั้งสองเกิดสะดุดล้มและได้มองไปเห็นเศษซากของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ นั่นเลยแปลว่าแถวนั้นจะต้องมีตัวที่เป็นนักล่าอยู่แน่ๆ ซึ่งยังไม่ทันขาดคำจู่ๆทั้งสองก็ได้ยินเสียงคำรามของเจ้าไดโนตัวนั้นที่ดังขึ้นมาจากข้างหลัง มิวที่เล็งเห็นว่ากำลังจะมีบางอย่างมุ่งตรงมาที่พวกเขา เขานั้นจึงรีบพาตัวเด็กสาวกลับไปที่ยานทันที โดยพอมาถึงที่ยาน มิวจึงไปไล่เปิดดูรายชื่อของผู้โดยสารที่อยู่บนยานของเขาจนได้รู้ว่าเด็กสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าโคอา จากนั้นมิวจึงอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เด็กคนนั้นฟัง มิวเล่าว่าเขาไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน เพราะมันไม่มีอยู่ในบันทึกเส้นทาง ทางรอดเดียวของพวกเขาคือการรีบไปยังแคปซูลหลบหนีบนเขา มันเป็นโอกาสเดียวที่พวกเขาจะหนีออกไปจากดาวดวงนี้ได้ แต่ถ้าว่าข้างนอกนั่นมันก็อันตรายมาก มิวไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรรอพวกเขาอยู่ เพราะงั้นเขาเลยอยากจะให้เธอเข้มแข็งเอาไว้ แต่เมื่อมิวพูดจบ เขาก็ไม่รู้ว่าเด็กสาวคนนั้นจะเข้าใจภาษาที่เขาพูดไหม เพราะดูท่าว่าเด็กคนนั้นจะพูดคนละภาษากับเขา มิวเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ เครื่องแปลภาษาบนยานก็ดันมาพังอีก เขาเลยจำเป็นต้องอธิบายแผนของเขาให้โคอาฟังผ่านภาพ มิวได้วาดภาพภูเขาให้เธอดู เพื่อพยายามจะสื่อสารว่าพวกเขาเนี่ยต้องเดินทางไปยังภูเขา เพราะที่นั่นมีแคปซูลที่ใช้เดินทางกลับบ้านได้ ซึ่งโคอาเนี่ยก็เข้าใจเป็นบางคำ เธอเลยพยายามถามมิวถึงเรื่องพ่อกับแม่ของเธอที่นั่งแคปซูลมาด้วยว่าพวกเขาอยู่ไหน มิวจึงมีท่าทีลังเลเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจโกหกเธอไปว่า พ่อและแม่ของเธอกำลังรอพวกเขาอยู่บนภูเขา เพราะหากบอกความจริงว่าพ่อกับแม่ของเธอตายไปแล้ว มันคงจะทำให้เธอรู้สึกเสียใจจนอาจทำใจไม่ได้ ต่อมาในขณะที่มิวกำลังเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางไปยังแคปซูลหลบหนี โคอาจึงไปเปิดดูวิดีโอที่ลูกของมิวส่งมาให้ นั่นเลยทำให้เราได้รู้ครับ ว่าในระหว่างที่มิวกำลังออกเดินทางไปทำงาน อาการป่วยลูกสาวของเขาก็เริ่มหนักขึ้น จนทำให้เธอถูกส่งตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาล และเธอก็ยังคงเฝ้ารอให้พ่อกลับมาหาเธอ ก่อนเริ่มออกเดินทาง มิวจึงพยายามสื่อสารบอกโคอาว่าพวกเขาเนี่ยต้องออกเดินทางไปบนภูเขา และต้องไปให้เงียบที่สุด เพื่อไม่ให้พวกสิ่งมีชีวิตข้างนอกนั่นเห็น ทั้งสองมุ่งหน้าไปยังภูเขาเพื่อหวังใช้แคปซูลหลบหนีออกไปจากดาวดวงนี้ โดยมีมิวเป็นคนคอยนำทาง และคอยเฝ้าระวังอันตรายต่างๆ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะทางแค่ 50 กิโล แต่สำหรับเด็กอย่างโคอาแล้ว มันก็เป็นการเดินทางที่แสนจะยาวไกล ทั้งสองออกเดินทางกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งจู่ๆ โคอาก็ได้มองไปเห็นแสงบางอย่างบนท้องฟ้า แต่เธอก็ยังไม่คิดอะไรมาก บ่ายวันนั้น ด้วยความเบื่อหน่าย โคอาจึงไปเก็บผลไม้ข้างทางมาปาใส่มิวเพื่อแกล้งเล่น มิวจึงเตือนไม่ให้โคอาหยิบของที่ไม่รู้จักขึ้นมากินเด็ดขาด ในเวลาต่อมา จู่ๆก็ได้มีต้นไม้ล้มลงมาต่อหน้าของทั้งสอง ก่อนที่โคอาจะได้ยินเสียงร้องแปลกๆดังขึ้น เธอจึงรีบวิ่งตามเสียงนั่นไป มันเลยทำให้ทั้งคู่ได้ไปเจอกับลูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่กำลังถูกโคลนดูด ซึ่งมันเนี่ยถูกทอดทิ้งจากเพื่อนๆของมัน โคอาที่ทนเห็นไม่ได้ เธอเลยตัดสินใจรีบวิ่งไปช่วยมันทันที มิวเลยพยายามเตือนไม่ให้เธอไป แต่โคอาเนี่ยก็ไม่ยอมฟัง ด้วยความที่ไม่มีทางเลือก มิวเลยจำเป็นต้องไปช่วยโคอาอีกแรง โดยทั้งสองเนี่ยสามารถช่วยไดโนเสาร์ตัวนั้นกลับขึ้นมาได้สำเร็จ มันเลยพยายามจะรีบเดินไล่ตามเพื่อนของมันไป แต่แล้วไม่นานก็ได้มีไดโนเสาร์อีกกลุ่มโผล่มารุมจัดการมัน มิวจึงรีบพาโคอาไปซ่อนเพื่อไม่ให้เธอเห็นภาพความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับไดโนเสาร์ตัวนั้น ต่อมาทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มออกเดินทางกันต่อ พวกเขาได้แวะพักกันที่น้ำตกแห่งหนึ่ง มิวยังคงรู้สึกเจ็บบาดแผลที่ท้องของเขา แต่เขาก็ไม่กล้าแสดงท่าทีอ่อนแอออกมาให้โคอาเห็น ทุกครั้งที่มิวมองไปที่โคอา มันก็ทำให้เขาอดคิดถึงลูกสาวของเขาไม่ได้ โคอาบังเอิญไปเจอดอกไม้แถวน้ำตก เธอจึงนำมันไปติดให้กับมิว ในเวลาต่อมา จู่ๆอุปกรณ์นำทางของมิวก็ดันขัดข้อง เขาเลยจำเป็นต้องรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ เพื่อสแกนหาเส้นทางไปยังแคปซูลหลบหนีอีกครั้ง แต่ทว่าหลังจากที่เขาสแกนเส้นทางเสร็จ มิวเนี่ยก็ดันพลาดท่าตกลงมาจากต้นไม้ จนทำให้ข้อมือของเขาเกิดหลุด ซึ่งความซวยของเขาก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะในตอนนั้นไม่ได้มีไดโนเสาร์โผล่มาพอดี มิวจึงบอกให้โคอาเหยียบมือของเขาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะรีบดันมือของตัวเองกลับเข้าที่ และรีบคว้าปืนยิงจัดการไดโนเสาร์พวกนั้น แต่ดูท่าว่าพวกมันเนี่ยจะมีจำนวนมากเกินไป มิวเลยบอกให้โคอารีบหนีไปซะ โดยมิวได้อยู่จัดการไดโนเสาร์พวกนั้นด้วยตัวคนเดียว มันได้เข้ามารุมจัดการเขา ซึ่งมิวนั้นก็สู้ไม่ถอย ในขณะเดียวกันโคอาที่กำลังวิ่งหนีก็ดันถูกไดโนเสาร์กลุ่มนั้นไล่ตามมาจนหมดทางหนี แต่ในขณะที่เธอกำลังจะโดนมันเล่นงาน มิวก็ได้โผล่มาช่วยเธอเอาไว้ แต่มันก็ได้มีไดโนเสาร์อีกตัวโผล่มาลากตัวโคอาไป ทำให้มิวต้องรีบวิ่งไปช่วยเธอ โดยเขาได้ใช้ปืนยิงขู่ขึ้นฟ้า จนทำให้มันเนี่ยยอมปล่อยตัวโคอาไป และด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเฉียดความตายมา มันเลยทำให้เธอหวาดกลัวจนไม่กล้าออกเดินทางต่อ มิวเลยจำเป็นต้องรอให้สภาพจิตใจของโคอากลับมาเป็นปกติ เขาได้นั่งเฝ้าเธอจนกระทั่งตกเย็น แต่โคอาก็ยังไม่มีท่าทีจะหายกลัว มิวจึงลองผิวปากโดยใช้มือเหมือนกับที่เขาเคยทำให้ลูกสาวดู เพื่อทำให้โคอาสนใจ ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผล โคอาหันมาสนใจเขา โดยเธอสามารถผิวปากโดยใช้มือได้เช่นกัน และสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ หลังจากที่เหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน พวกเขาจึงแวะพักกันที่ถ้ำแห่งหนึ่ง มิวเลยกะว่าจะพักค้างคืนกันที่ถ้ำแห่งนี้ มิวจึงนำอุปกรณ์ของเขาไปวางไว้รอบๆตัว โดยมันเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาใกล้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกให้โคอาไปพักผ่อน ในคืนนั้น มิวเนี่ยดันเกิดฝันร้ายขึ้นมา มันจึงทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก ในตอนนั้นเขาเลยสังเกตไปเห็นว่าอุปกรณ์ต่างๆมันเริ่มส่องแสงกระพริบเตือน ว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา เขาเนี่ยจึงรีบไปปลุกโคอา แต่ทว่าเธอก็ไม่ยอมตื่น มิวจึงไปเจอว่ามีแมลงประหลาดอยู่ในปากของเธอ เขาจึงรีบนำอุปกรณ์มาจัดการแมลงตัวนั้น และปล่อยให้โคอาสำลักซากของมันออกไปจากปาก จากนั้นจู่ๆอุปกรณ์แจ้งเตือนของมิวก็ดังขึ้น ไดโนเสาร์ขนาดมหึมาได้โผล่มายังปากถ้ำ มิวเนี่ยจึงไม่รอช้ารีบเปิดฉากยิงกระหน่ำใส่มันแบบไม่ยั้ง ไดโนเสาร์ตัวนั้นจึงเริ่มโกรธ มันได้พยายามจะเข้ามาจัดการทั้งสองทันที ทั้งสองจะรีบวิ่งหนีเข้าไปในซอกเล็กๆภายในถ้ำ ทั้งคู่เลยจำเป็นต้องหาทางออกอื่น พวกเขาได้คลานเข้าไปในซอกแคบๆของถ้ำ จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้ไปเจอทางตัน มิวได้มองไปเห็นว่ามีซอกขนาดเล็ก เขาเลยพยายามจะขุดซอกหินตรงนั้นให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะได้ลอดตัวผ่านไปได้ แต่หลังจากที่มิวลองขุดไปได้หลายต่อหลายชั่วโมง มันเนี่ยก็แทบไม่คืบหน้าเลย เขาเนี่ยจะเริ่มท้อแล้วครับ โคอาเลยพยายามบอกให้มิวอย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะพวกเขาต้องรีบขึ้นไปยังภูเขา มิวเลยพยายามอธิบายว่าพวกเขาไปต่อไม่ได้ ก้อนหินพวกนี้มันใหญ่เกินกว่าที่เขาจะขุดมันได้ โคอาที่ไม่เข้าใจเนี่ยจึงเริ่มโวยวายว่าต้องออกไปให้ได้ และพอมิวเริ่มหมดความอดทน เขาเลยตัดสินใจบอกโคอาว่า บนภูเขานั่นไม่ได้มีพ่อแม่ของโคอาอย่างที่เขาเคยบอก เขาเนี่ยโกหก ความจริงพ่อและแม่ของเธอเนี่ยตายไปแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าโคอาเนี่ยก็ไม่เข้าใจ ต่อมามิวจึงเริ่มคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเขาได้เอาระเบิดออกมาจากกระเป๋า แล้วใช้มันระเบิดซอกหินตรงนั้นซะเลย นั่นเลยทำให้ซอกหินตรงนั้นมีขนาดใหญ่พอที่สามารถลอดผ่านไปได้ จากนั้นมิวจึงมอบระเบิดลูกที่เหลือให้กับโคอาเพื่อให้เธอเนี่ยใช้ป้องกันตัว โดยมิวได้บอกให้โคอาเข้าไปในซอกก่อน เพราะเธอมีขนาดตัวที่เล็กกว่าเขา ซึ่งหลังจากที่เธอเข้าไปได้สักพัก ในจังหวะที่มิวกำลังจะคลานตามเธอเข้าไป จู่ๆซอกหินตรงนั้นก็เกิดพังถล่มลงมากั้นทั้งสองเอาไว้ นั่นเลยทำให้มิวและโคอาเนี่ยเกิดคลาดกัน โดยโคอาสามารถคลานออกไปจากถ้ำได้สำเร็จ ตอนนี้มิวจึงต้องติดอยู่ในถ้ำตามลำพังแล้วครับ จากนั้นไม่นานมิวเนี่ยก็เริ่มได้ยินเสียงจากเจ้าไดโนเสาร์อีกครั้ง เขาจะรีบชักปืนขึ้นมา พร้อมพยายามนำอุปกรณ์ขึ้นมาตรวจสอบว่าเสียงที่เขาได้ยินมันดังมาจากไหน แต่ในตอนนั้นเขาเนี่ยก็โดนมันโผล่มาเล่นงานจากด้านหลังจนล้มลง มิวพยายามจะคลานไปเก็บปืน แต่เขาก็โดนมันกัดเข้าที่แขน เขาจึงพยายามต่อสู้กับมันภายในความมืด ซึ่งสุดท้ายมิวเนี่ยก็สามารถคว้าปืนและใช้มันจัดการไดโนเสาร์ตัวนั้นได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกัน โคอาที่สามารถลอดออกมาจากถ้ำได้แล้ว เธอจึงเดินออกไปสำรวจป่าจนได้ไปเจอกับเศษกระดูกขนาดใหญ่ เธอเลยตัดสินใจนำมันไปทำเป็นอาวุธ โดยเธอได้ใช้กระดูกชิ้นนั้นบดใส่ผลไม้ที่มีพิษ ก่อนที่จะนำมันติดตัวกลับไปด้วย ในเวลาต่อมา มิวเนี่ยจึงสามารถหาทางออกจากถ้ำได้ เขาได้มองไปเห็นแสงบางอย่างบนท้องฟ้า ซึ่งดูท่าว่าตอนนี้มันเนี่ยจะเริ่มเข้าใกล้โลกมากขึ้นแล้ว มิวจึงนำอุปกรณ์ออกมาตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อดูว่ามันเนี่ยคืออะไรกันแน่ ซึ่งผลออกมาก็ปรากฏว่ามันเนี่ยคืออุกกาบาตนั่นเองครับ อีกไม่นานมันเนี่ยจะพุ่งมาชนโลก เขาเลยต้องรีบออกไปตามหาโคอาให้เร็วที่สุด โดยหารู้ไม่ว่าเธอเนี่ยกำลังโดนไดโนเสาร์ไล่ล่าอยู่ โคอาจะรีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในซากต้นไม้ มิวที่ได้ยินเสียงร้องของโคอา เขาจึงรีบวิ่งสุดชีวิตเพื่อไปช่วยเธอ นั่นเลยทำให้เขาเนี่ยเดินเกิดพลาดท่าวิ่งตกลงไปในหลุมทรายดูดทีนี้ก็บันเทิงเลยครับ เขาเลยต้องตะโกนให้โคอามาช่วย ทางด้านของโคอา เธอเนี่ยก็ดันโดนไดโนเสาร์เจอตัวเข้าพอดี โคอาจึงใช้ระเบิดทั้งหมดที่มิวให้มาเล่นงานมันจนเสียชีวิตไป หลังจากที่จัดการมันได้ โคอาจึงรีบวิ่งไปช่วยมิวที่กำลังโดนทรายดูด เธอได้ใช้ต้นไม้ยื่นไปให้มิวจับ จนเขาเนี่ยสามารถกลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย มิวจึงได้เข้าไปกอดโคอาด้วยความเป็นห่วง พร้อมกล่าวขอบคุณเธอ ซึ่งทั้งสองก็มีเวลาดีใจได้ไม่นาน เพราะดูท่าว่าตอนนี้อุกกาบาตเนี่ยกำลังพุ่งมาชนโลกแล้ว พวกเขาเหลือเวลาอีกแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น ทั้งสองเลยต้องรีบมุ่งหน้าไปยังแคปซูลหลบหนีให้เร็วที่สุด ตัดภาพมาที่ตอนเย็น ทั้งคู่เดินทางมาจนถึงบริเวณตีนเขาแล้วครับ ต่อจากนี้ไปพวกเขาเลยจำเป็นต้องปีนขึ้นไปบนยอดเขาให้ได้ โดยโคอาพยายามสื่อสารบอกกับมิวว่าเดี๋ยวเธอนั้นจะเป็นคนปีนขึ้นไปก่อน มิวจึงมอบเชือกให้กับเธอ และบอกให้เธอนำมันไปมัดไว้กับอะไรก็ได้ที่แข็งแรง แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้มันปีนตามเธอขึ้นไป ทั้งสองได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน จนสามารถปีนขึ้นไปถึงยานได้สำเร็จ โดยมิวได้เข้าไปเปิดอ่านข้อความจากยาน และพบว่าตอนนี้ทางดาวของเขาเนี่ยได้รับข้อความที่มิวส่งไปขอความช่วยเหลือแล้วครับ คนพวกนั้นเลยกำลังส่งยานกลับมารับพวกเขาทั้งคู่ ส่วนโคอาเธอก็พยายามออกตามหาพ่อและแม่ของเธอ ซึ่งสุดท้ายเธอเนี่ยจึงรู้ว่ามิวโกหก และเลยทำให้ใจของเธอเนี่ยแทบสลาย เมื่อได้รู้ความจริงว่าพ่อกับแม่ของเธอได้ตายไปแล้ว มิวจึงพยายามเข้าไปปลอบใจเธอ โดยเขานำภาพลูกสาวออกมาให้โคอาดูพร้อมอธิบายว่า ในระหว่างเดินทางมาทำภารกิจครั้งนี้ เขาเนี่ยต้องสูญเสียลูกสาวของเขาไป มิวไม่ได้อยู่ดูแลในตอนที่เธอป่วย และไม่ได้อยู่ดูหน้าลูกสาวของเขาก่อนที่เธอจะจากไป เพราะเขาต้องมาทำภารกิจครั้งนี้ ดังนั้นเขาเลยอยากช่วยโคอาให้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย โคอาร้องไห้ออกมาพร้อมเข้าไปสวมกอดมิว เขาเลยกล่าวขอโทษที่โกหกเธอไป และทันใดนั้นเศษอุกกาบาตก็เริ่มตกลงมาชนโลก และเมื่อเห็นว่าไม่มีเวลาแล้ว มิวเลยตัดสินใจว่าจะไม่รอการช่วยเหลือ เขาได้เข้าไปยังแคปซูลหลบหนีเพื่อหวังใช้มันบินหลบหนีออกไปก่อนที่อุกกาบาตลูกใหญ่จะมาถึง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ขับพาโคอาหนี ก็ได้มีเศษอุกกาบาตพุ่งตกลงมาใส่ยานของเขา จนทำให้แคปซูลหลบหนีร่วงตกลงมาจากเขา ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะหมดสติไป และพอทั้งสองฟื้นขึ้นมาอีกที ระบบคอมพิวเตอร์ของยานก็แจ้งเตือนว่าตอนนี้แคปซูลของพวกเขาเนี่ยอยู่ในองศาที่ไม่สามารถบินขึ้นได้ ซึ่งความซวยของทั้งสองก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะมันดันมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่พยายามจะพังแคปซูลเข้ามาเพื่อกินทั้งสอง มิวจึงพยายามตั้งสติ เขาได้มองไปเห็นปืนของเขาที่ตกอยู่บริเวณนอกแคปซูล มิวเลยจำเป็นต้องเสี่ยงตายออกไปจากแคปซูลเพื่อไปเก็บปืนกระบอกนั้น โดยเขาได้รีบใส่เกียร์หมาวิ่งไปหยิบปืนนั้นได้สำเร็จ แต่ในจังหวะที่เขากำลังจะใช้มันยิงปืนใส่เจ้าไดโน ปืนของเขาเนี่ยมันก็ดันเกิดเสีย ทีนี้มิวเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ เขาเลยต้องรีบวิ่งไปซ่อนในซากยานที่อยู่แถวนั้น ก่อนที่เขาเนี่ยจะเริ่มซ่อมปืนจนสามารถกลับมาใช้งานได้ ในตอนนั้นจู่ๆก็ได้มีไดโนเสาร์อีกตัวโผล่มา โคอาจึงเปิดวิดีโอฉายภาพลูกของมิวเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกมัน มิวเลยอาศัยจังหวะนั้นกระหน่ำยิงใส่ไดโนเสาร์อีกตัวจนมันม่องเท่งไป ไดโนเสาร์อีกตัวจึงพยายามจะวิ่งเข้าไปเล่นงานโคอาที่อยู่ในแคปซูล โดยมันได้ชนแคปซูลหลบหนีจนกระเด็นพลิกกลับไปอีกฝั่ง มิวเนี่ยจึงรีบใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่ไดโนเสาร์ตัวนั้น เขาเนี่ยได้สาดกระสุนใส่มันจนหมดแม็ก แต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ตาย ไดโนเสาร์ตัวนั้นได้ลุกขึ้นมาและพยายามจะเข้ามาเล่นงานมิวทันที มิวเนี่ยจึงบอกให้โคอารีบกดปุ่มปล่อยยานเพื่อหนีไปซะ จากนั้นเขาจึงตัดสินใจวิ่งหนีเพื่อหวังล่อให้มันออกห่างจากโคอาให้ไกลที่สุด แต่แล้วเขาเนี่ยก็ดันเผลอสะดุดล้มจนขาของเขาได้รับบาดเจ็บ แต่มิวก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาได้มองไปเห็นพื้นที่ที่มีน้ำพุร้อนพุ่งออกมาจากพื้น เขาเลยคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ มิวเนี่ยจึงเริ่มกัดฟันวิ่งต่อไปยังที่นั่น โดยเขาได้ล่อไดโนเสาร์ตัวนั้นให้วิ่งตามมา มันเลยถูกน้ำที่ร้อนจัดพุ่งไปกระทบหน้าเข้าเต็มๆ แต่สุดท้ายมันเนี่ยก็ไม่เป็นไร มิวเลยหมดหนทางหนีแล้วครับ แต่ถ้าว่าในตอนนั้นเอง โคอาก็ได้โผล่มาช่วยเขาไว้ โดยเธอได้ใช้กระดูกที่อาบไปด้วยพิษทิ่มไปที่ไดโนเสาร์ตัวนั้น มันจึงเดินเซไปมา จนถูกน้ำพุร้อนขนาดใหญ่พุ่งอัดเข้าที่ลำตัวเข้าอย่างจัง จนสุดท้ายมันจึงได้สิ้นใจไปในที่สุด โคอาสามารถจัดการไดโนเสาร์ตัวนั้นได้ แต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะมาดีใจ เพราะดูท่าว่าตอนนี้อุกกาบาตเนี่ยจะใกล้เข้ามาชนโลกแล้ว โคอาจะรีบพามิวกลับไปยังแคปซูลหลบหนี ก่อนที่ทั้งสองจะใช้มันบินหลบหนีออกมาได้ทันเวลา โดยหลังจากที่อุกกาบาตลูกนั้นพุ่งตกมาชนโลก มันจึงทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ มิวและโคอาจึงสามารถหนีรอดออกมาได้อย่างฉิวเฉียด แคปซูลของทั้งสองจึงนำพาพวกเขากลับไปยังดาวได้อย่างปลอดภัย และหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.4 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 36% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 65% ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ